ดีค่ะ ย่า จะมาปลูกขิงเนี่ย ย่าเพาะไว้งอกแล้ว ย่าก็เลยจะเอามาลงตะกร้าเนี่ย งอกยาวแล้ว อันนี้นี้ อันนี้งอกจากตรงเนี้ย มันหักออกมาเนี่ย หลุดแต่เขามีรากแล้วนะ เนี่ยมีรากแล้วก็คงเป็นแหละ ได้ได้มาสองต้น นี่ อันนี้ก็งอก อันนี้ก็งอกแล้ว ย่าก็เลยจะมาลง มาลงรวมไว้กับกะเพราเนี่ย กะเพราเขาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ย่าก็เลยจะเอาขิงมารวมรวมไว้ ขิงมีประโยชน์ ย่าจะปลูกไว้ ไว้ต้มน้ำขิงกิน เออ เราไม่ต้องซื้อเขาไง เราออกจากบ้านไม่ได้ เราไม่ต้องซื้อเขา นี่เราก็เลยจะมาปลูกรวมๆกันไว้เนี่ย ปลูกรวมกับกะเพรา กะเพราเขาก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ขิงเนี่ยเขารอดแน่ ย่าก็เลยจะมาปลูกรวมไว้ เนี่ย ย่าเพาะไว้แล้ว แล้วขิงเขางอกแล้ว อันนี้ ย่าก็เลยจะมาลงกระลงตะกร้าแล้ว เนี่ยเอาผงออกหน่อยก่อน จะมาลงตะกร้าแล้วเนี่ย อืม ลงไปเลย เนี่ยทิ่มไปเลยเขาไม่รากแล้วอะ เดี๋ยวเขามีก็มีหัวให้กิน อันนี้ก็ได้สองต้นนะเนี่ย ได้สองต้นเลยอันนี้ งอกดีด้วย เอาวางไว้เฉยๆเขาก็งอกแล้ว อืม นี่ย่าก็เลยว่าจะเพาะไว้ เนี่ยอันนี้ก็วางไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาดินกบๆนิดนึง เอาดินปุ๋ยนี่ก็แล้วกัน อืม ดินกบๆไปนิดนึง ก็ อันนี้ก็ ก็คงงอกอีกอ่ะ เพราะว่าเขาหักมาจากต้นใหญ่เนี่ย ฝังมันไว้อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเขางอก แต่ขิงเขาคงต้องตากแดดหน่อย เดี๋ยวย่าต้องยกไปตากแดดหน่อย เดี๋ยวให้หลานมายกให้ เพราะย่าคงยกไม่ไหว อันเนี้ย อันเนี้ยย่าก็เอาดินปุ๋ยโรยๆหน่อย อืม อันนี้มีรากแล้ว ย่าเพาะไว้นานแล้วเนี่ย แล้วก็นานมากแล้ว แล้ว ก็เพิ่งไปเห็นว่าเขาเพิ่งขึ้น เน่าไปมั่งอะไรไปมั่งก็เหลือ เหลือสองหัวนี่แหละ อืม เน่าไปบ้าง อืม ย่าก็เลย เออ จะมา อันนี้ มาเพาะลงสักที ลงตะกร้าสักที ถ้าปล่อยไว้อย่างนั้น เป็น เป็นกระถางเล็กก็คงไม่รอดอ่ะ อืม แล้วเดี๋ยวย่าจะเอาน้ำมาลด อืม เอาน้ำมาลดแล้วก็เอาไปตากแดดหน่อย กะเพราเขาก็ไม่ค่อยจะงามเงิมเท่าไหร่เลย ก็เลยปลูกรวมๆกันไว้นี่แหละ เพราะว่าเขาจะได้แบบ ช่วยกัน ช่วยกันราก ช่วยเสริมรากให้มัน ให้มันช่วยหาอาหารกินกัน เออ แล้วเอาดินนี้ใส่หน่อย อันนี้ปนปุ๋ยใบไม้ไว้เยอะด้วย ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยใบไม้ ปุ๋ยมูลไส้เดือนไว้เยอะ เนี่ยโปะๆไว้เงี้ย เดี๋ยว ได้ยกเอาน้ำมาลดแล้วก็ยกออกไป คลิปนี้คงจะคลิปไม่ยาวอ่ะ เพราะว่า อืม ย่ามาปลูกขิง เดี๋ยวเอาน้ำก่อน เอาน้ำลด อืม เดี๋ยวเอาใส่อันนี้เอา เอาเลื่อนไปนี่แล้วอันนี้อันนี้ต้นพูนทรัพย์ย่าปลูกไว้นานแล้ว เอาปุ๋ยใส่หน่อยเถอะ เนี่ยต้นพูนทรัพย์ย่าปลูกไว้นานแล้วอันนี้ เอาปุ๋ยปุ๋ยที่เหลือนี่ใส่หน่อย ต้นพูนทรัพย์ตั้งแต่คลิปก่อนนู้นย่าปลูกไว้ อืม เสริมสิริมงคลเฉยๆ อืมเขาพูนทรัพย์ชื่อเขาดีไง ย่าก็เลยว่า เอาเอาดินเอาดินปุ๋ยใส่หน่อย แล้วให้เขางาม เนี่ย นี่แค่นี้รากเขาจะออกมาข้างนอกไง รากเขาจะหากินอยู่ข้างนอก อืมเขาจะไอ้นี่ ทีนี้เดี๋ยวย่าเอาน้ำมาลดหน่อย เดี๋ยวก่อนเอาน้ำไปเอาน้ำก่อน ย่าก็เอาน้ำมาแล้วเนี่ยเอาน้ำมาลด ขิงกับกะเพราที่ปลูกรวมมันไว้เนี่ย ลดก่อน ลดให้เขาชุ่มชื้นก่อนเพราะว่าขิงเขาเพิ่งเอาออกมาเอาออกมาจากไอ้กระถางใบเล็ก อันนี้ลดทั้งสองอย่างนี่แหละ เนี่ย ลดให้หมดไปเลย อันนี้ก็เป็นใบเตย เนี่ยลดขิงก่อน วันนี้ วันนี้ก็มาปลูกขิง มาปลูกขิง วันนี้ก็คงคลิปไม่ยาวอ่ะเอาจะคลิปสั้นๆแค่นี้ละจ้าวันนี้ก็มีแค่นี้ละจ้าสวัสดีค่ะ